กราบสวัสดีเพื่อนเกมชาว ONE PUNCH MAN ทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมช่อง Thoklan Channel ครับ วันนี้ หลังจากที่เราไม่ได้เจอกันนานมา <laughs> หลายวันอยู่นะฮะ ซึ่งผมไม่ได้ได้อัพคลิปสักเท่าไหร่ รู้สึกว่าช่วงนี้เบื่อๆกับการเล่นเกมนะครับ ซึ่งผม ก็ไม่รู้จะทำอะไรคลิปนี้ก็ผม อัพการ์ดนะครับ สาเหตุที่ผมเบื่อนะผมอัพการ์ดการ์ด buff ของราชาทะเลลึกนะครับ อัพไปอัพมาแม่งมันก็เท่าเดิม มันแบบมันไม่เพิ่มขึ้นเลย
趣味でヒーロー。
อัพ เอ่อเพิ่มข้างบนข้างล่างลด เพิ่มข้างล่างข้างบนลด มันสลับกันไปเงี้ย ผมเลย reset การ์ดใหม่ reset การ์ดใหม่ปุ๊บอ่าสรุปครับ
あなた不快だから
option ที่ผม
死んで構わないよ。
เพิ่มตีบวกออกมาใหม่แม่งแย่กว่าเดิมอีกผมเลยเบื่อมาก ที่ไม่อยากจะเล่นเกม ตอนนี้ราชาทะเลผมก็แปดล้านสี่แล้วนะของก็ตามนี้เลยครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูการ์ด buff นี่ฮะการ์ด buff ที่ผมรีออกมาได้ ทีแรกมันจะเป็นเพิ่ม damage โบนัสอัตรา damage แล้วก็เป็นลดป้องกันหนึ่งแถวแล้วก็พลังโจมตีอีกสองแถวนะครับตอนนี้ดูครับเป็นพลังป้องกันครับเป็นพลัง เอช พี แล้วก็ลดป้องกัน คือมัน มันน่าเบื่อครับที่เราอัพปุ๊บมันก็ไปเพิ่มอันนู้นอัพก็ไปเพิ่มอันนี้ผมเลย reset ซะเลยง่ายๆ reset ไปสองอันครับเพิ่มอัตรา damage กับ เพิ่มโบนัสครับยังอยู่แล้วก็ reset ทำแถวล่างสรุปได้ออฟที่ห่วยกว่าเดิม แล้วมันก็ห่วยตรงที่ว่าเรา ตีการ์ด buff ฝั่งโจมตี มันก็ออกออฟโบนัส เอช พี ออฟพลังป้องกันออฟพลัง เอช พี เออมัน แล้วเราก็ไปตีการ์ด buff เอช พี ก็ออกเป็นพลังโจมตีเพิ่ม damage โบนัสมันจะสลับกันเพื่ออะไรครับผมผมอยากจะรู้เกม นะฮะ หัวร้อนมากครับครับ ก็อันนี้ก็เป็นแผ่นดาบคมดาบได้มาจากศึกดวลนี้แรกของจากร้านค้ามาเนาะ เออเดี๋ยวผมจะพาไป ดู เขตไร้สิ้นสุดสักเกมแล้วกันนะฮะก่อนจะจบ ก่อนจะจบคลิปเนาะก็ไม่รู้จะทำอะไรอ่ะมันเบื่อเบื่อ <laughs> เล่นเกมอื่นหนุกกว่าเยอะนะครับ อ่าเป็น ใครดีอะสู้กับราชาโนหนึ่งไปเจ็ดสิบเอ็ดล้าน จะไหวไหมเนี่ย ผมว่าผมน่าจะไหวนะ อาจจะอาจจะน่าจะด้วย ก็ คนนี้แหละน่าจะทำให้แต้มเราขึ้นนิดนึงฮะ เออแล้วก็ไอ้ที่ผมรีการบัฟนะผมใช้เพชรไปเยอะมาก ซึ่งมันไม่มันมันมันไม่ควรค่าที่จะแบบต้องใช้เยอะขนาดนั้นนะ ใช้ขึ้นหลักพันนะครับ เพชรผมแทบจะไม่พอที่จะซื้อตั๋วกลางเดือนนี้ด้วยซ้ำอะตั๋วดำอะ มันน้อยน้อยเหลือน้อยเหลือเกินนะ อ่ะครับเรามาดูกันครับกระสอบทรายอย่างผมอะปะทะราชาโนหนึ่งเซิร์ฟสามศูนย์หกนะครับผมเปิดเวลโซนิกฝั่งเขานะไม่ได้ ulti นะฮะ ตามด้วยเกริวไล่โจมตีจากฝั่งผมนะครับด้วงไล่โจมตีครับน่าจะเบาๆฮะสี่ล้าน จริงๆด้วงผมนี่หกล้านเจ็ดล้านนะ แต่ว่าไม่รู้เพราะอะไรถึงสี่ล้านน่าจะมีโฮริสึกับลูกกระจอกโบลอสนะกันอยู่ อาจารย์ทะเลลึกไล่โจมตีไปที่หนึ่งล้านสองแสน โซนิกปาดคืนมาครับห้าล้านโอ้โหอย่างแรงแล้วก็บองเหล็ก หวดขึ้นมาอีกสี่ล้านนะ และเกริวฝั่งเขาสิบเอ็ดล้าน damage ครับดูด้วงฝั่งผมมาต่อยคืนไปหนึ่งที่สี่ล้านสี่โคตรจะเบาแล้วด้วงเขาต่อยกลับมาจังหวะนี้จะเท่าไหร่ฮะ สิบห้าล้าน ร้องเลย ด้วงส่วนคืนครับหกล้านหนึ่ง อย่างเบาอะผมเล่นมือนะฮะเล่นมือบ้างสลับบ้างนะครับ เล่นมือน่าจะชัวร์กว่าที่จะชนะนะ หมาไล่โจมตีไปสามล้านกับอีกหกแสนครับ ดวงหวดกลับมาอยู่ที่สิบสามล้านโอ้โหอย่างแรงอ่ะและโกกิสึก็เตะมาสี่สิบหกสิบห้าล้านครับโอ้โห โกกิสึเราไม่น้อยหน้าฮะเตะคืนไปบ้างสักยี่สิบล้านไป ปึ๊บปึ๊บ ห้าสิบล้านฮะเบาๆเตะด้วงฮะถึงถึงจะแรงนะเตะตัวอื่นไม่น่าเข้าห้าสิบล้าน และด้วงเขาซัดโกกิสึผมคืนมาอีกสิบสามล้านโอ้โหด้วงอย่างแรงอ่ะ แต่ทีมเขาไม่มีราชาทะเลลึกนะครับ และโบลอสเขายิงกลับมาครับสามสิบเอ็ดล้าน damage ทีมเขาเสียเปรียบตรงที่ไม่มีราชาทะเลลึกนะถ้าเขามีเนี่ยโหดมากนะครับ เป็นราชาโนหนึ่ง เด็กจักรพรรดิเด็กนะเก้าล้าน damage ทำให้ติดไม่ย่อท้อไปสามตัวในตรงนี้ แล้วโบลอสผม ต่อยธรรมดาคืนไป ตบตบ หมาไล่โจมตีครับและกระบองเหล็กเขาครับไม่น่าจะมี ulti อ้าวแล้วผมไล่โจมตีก่อนครับจังหวะนี้โกกิสึไล่ไปสามสิบสี่ล้านแล้วตามด้วยราชาทะเลลึกอีก สิบสี่ล้านเบาๆ และกระบองเหล็กเขาน่าจะหวดคืนมาธรรมดาที่เกเรวันชุบนะฮะ หวดหรือยังเออปะโปะโปะ แต่ด้วงผมต่อยธรรมดาครับ ไม่รู้จะต่อยไงต่อยด้วงแล้วนะสิบสามล้านต่อยธรรมดาคืนไปสิบสามล้านเท่ากับเขา ulti มาทีหนึ่งถ้าเขาตีธรรมดาน่าจะยี่สิบล้านขึ้นนะฮะและราชาทะเลลึกผมได้เฉิดฉายนะไม่รู้จะต่อยใครจังหวะนี้ต่อยไปที่ด้วงฮะให้ด้วงเขาตายเร็วๆปีสิบสองล้าน damage หยุดการไล่โจมตีของเขาฮะ จากกระบาดเด็กฮะหมาไล่โจมตีอีกสองที ยังไม่ติดไม่ย่อท้อนะครับยังยืนกันสบายนะข้างเขาและโซนิกเขาหวดคืนมาด้วยตีธรรมดาครับ เกริวผม ulti คืนไป สามหมื่น damage นี่นี่คือ damage ใช่ไหม และโกกิสึไล่โจมตีฮะจาก กลยุทธ์นะครับ ติดไม่ย่อท้อพิเศษครับสำหรับโซนิกและราชาทะเลลึกหวดไปที่เกริวชุบหนึ่งล้าน damage แล้วก็บองเหล็กเขาปั่นคืนมาปั่นไปที่เกริวผมแต่ยังอยู่ฮะและเกริวชุบเขา ulti กลับมาสิบล้าน damage นะและตายลงไปที่เรียบร้อย ใช้เกริวผมไล่โจมตีตามมานะกลยุทธ์ ก็กลยุทธ์ไปเรื่อยๆฮะ เพราะฝั่งเขาไม่มีราชาทะเลลึกนะผมเลยได้ไล่โจมตีจาก กลยุทธ์พิเศษตลอด และราชาทะเลลึกต่อยไปที่โกเกสึสองล้านหกครับ และโกเกสึเขาเตะกลับมาด้วงผมน่าจะไปหวั่นเลยหรือเปล่าจังหวะนี้ เด็กไล่โจมตีอยู่ฮะ แล้วโกเกสึผมไล่เตะก่อนนะครับ จาก passive ราชาทะเลลึกฮะ แต่ราชาทะเลลึกไปต่อยจาก กระบองเหล็กน่าจะต่อย โกเกสึแทนนะฮะแต่โกเกสึเขาหวดกลับมาที่ลายเดียวครับสามสิบล้านโอ้โหตัวเดียวนะเนี่ย โกเคสึผมเตะคืนนะฮะตายหรือเปล่ายี่สิบสี่ล้านยังไม่ตายครับ น่าจะติดไม่ย่อท้อเอ้ย น่าจะลบไม่ย่อท้อออกไปแล้วนะเมื่อกี้ โบลอสเขาหวดคืนมาตรงนี้ครับสี่สิบสามล้านโอ้โหเกือบตุย แล้วโบลอสผมตีธรรมดาคืนไป แล้วกระบองเหล็กครับ กระบองเหล็กจะตื่นมาปั่นหรือเปล่า เกริวไปหวันเรียบร้อยฮะแล้วปั่นอีกหนึ่งทีฮะ แต่ เราปั่นสองสามทีเรียบร้อยเกือบตายฮะราชาทะเลลึกผมต่อยไปที่โกเกสึ ลบล้างไม่ย่อท้อแต่ยังไม่ตายนะ แล้วก็ตายไปที่เรียบร้อยครับ อ๋อเราด้วงเขาเกิดมาครับจังหวะนี้ passive สองแล้วต่อยไปที่โกเกสึผมแต่ไม่เข้าครับผมติดไม่ย่อท้ออยู่ และโกเกสึเตะคืนกลับไปจากกลยุทธ์พิเศษนะและไล่เราตีจากโบลอยอีกหนึ่งที และราชาทะเลลึกอีกหนึ่งที หนึ่งล้านโอ้โหเบาๆ แล้วก็บองเหล็กก็หวดกลับมาอีกแล้ว และโกเคสึเตะล่วงคืนไปบอกจะเกิดมาทำไมฮะจังหวะนี้ล่วงลงไปแล้ว หมาไล่โจมตีโบลอสยังติดไม่ย่อท้อแบบพิเศษอยู่เลยครับ แล้วโบลอสเขาฉีดมาอีกหนึ่งครั้ง ยี่โอ้โหสามสิบล้านไปหวันครับราชาทะเลผม และผมใช้โกสึเตะคืนที่โบลอสยังไม่ตาย แล้วก็ตวีเป็นที่เรียบร้อยครับจากโบลอสผมโบลอสผมตีธรรมดาสองทีกระบองเหล็กใกล้ตายนะ ผมน่าผมผมว่าน่าจะชนะว่ะเกมเนี้ย ใกล้นะครับใกล้นะครับนี่น่าจะเป็น turn สุดท้ายแล้ว โอ้เคสึเตะยัดหน้าไปสิบล้านยังไม่ตายครับลุกขึ้นมาใหม่แต่ไม่ปั่นนะ แล้วโบลอสฉีดไปอีกสิบล้านยังไม่ตายลุกขึ้นมาใหม่จะไม่ปั่นนะ แล้วปั่นจากอันตีครับหนึ่งที หมุนไหมไม่หมุนกูสิไล่โจมตีหนึ่งที โบลัสเอ้ยโบลัสอะไรละโบลอสสิฮะไล่โจมตีหนึ่งทียังไม่ตายแล้วกระบองเหล็กปั่นขึ้นไปหกล้านยังไม่ตายฮะ นี่นี่เธอสุดท้ายของจริงฮะ จบสั้นกันทันทีครับสิบสี่ล้านเรียบร้อย โอเคผมได้มาสี่สิบแต้มฮะ เจ็ดสิบล้านนะปะทะกับห้าสิบสองล้าน ถ้าเขาเนี่ยมีราชาเนี่ยผมไม่รอดแน่นะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ก็น่าจะมีประมาณนี้ครับมาออกมาบ่นเฉยๆนะฮะสำหรับการไม่เล่นเกมและไม่ลงคลิป ก็ขอบคุณทุกคนนะที่รับดูจนจบนะครับถ้า หากรับชมนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับถ้าผมว่างนะ บ๊ายบายครับ